สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะมาเฮ็ดแกงอ่อมหมูจ้า อ่อมหมู หมูติดมันยั่วๆ เด้อจ้ะ ผัก จ้า มาเริ่มเฮ็ดกันเลย พริกที่เฮาตำไว้จ้ะ มีพริกแห้ง มีเกลือ มีตะไคร้ แล้วก็หอมแดงเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเอาหมูรวนกับพริกกันเด้อจ้ะ จะได้หอมๆ กระทะ ใส่น้ำลงไปจ้ะ เดี๋ยวใส่อีกจักหน่อยหนึ่งนะ มักกินน้ำหลาย แกงอ่อม มาเบิ่งผักจ้ะ มื้อนี้มีผักชีลาวจ้ะ ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แล้วก็ผักกระจ้อน หรือว่าผักกวางตุ้งอะจ้ะ ผักกวางตุ้งดอกเด้อจ้ะ สิแซ่บ ผักที่เฮาเคลียร์ออกจากตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ หม้อเฮาก็จะเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิเตรียมตัวปรุงก่อน สิปรุงก่อนค่อยจะใส่ผักเด้อพี่น้อง เดือดแล้ว ผงนัวก่อนเลยจ้ะ น้ำปลา บ่ใส่หลายเด้อ เพราะว่าตอนตำพริกแกงกะใส่เกลือลงไปหลายเติบอยู่จ้ะ ปลาร้า กระบวยหนึ่ง บ่พอค่อยใส่ใหม่เนาะ ง่ายค่ะพี่น้องแกงอ่อม <coughs> น้ำเดือดแล้วก็ ชิมรสชาติเบิ่งพอดีแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ใส่ ผักกวางตุ้งก่อนจ้ะ ตามด้วยผักกาดขาว